สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก่อนที่จะไลฟ์นะคะ ก็ มาเจอเจอกันสำหรับคลิปข่าวสั้น ใครเข้ามาแล้วนะคะรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้มีด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวันเด็กก็แล้วกัน เพราะว่าวันนี้นะคะมีการจัดงานวันเด็กนะในวันที่ สิบสาม มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทางคุณท็อปวราวุธนะคะ ก็ไปเป็นพ่องาน แต่ว่าตามที่ทุกคนได้เห็นบนภาพเลยนะคะ ก็คือคุณอันนาแล้วก็คุณออกฟอร์ดนะคะ ก็เข้าไปในงานแล้วก็เข้าไปยื่นร้องเรียน แต่ว่าก็เห็นไหมคะว่าจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยสกัดนะว่าโอ้สามารถช่วยเหลือได้นะโอ้เดี๋ยวเราคุยกันได้เนี่ยเราคุยกันแล้วไม่ใช่หรออะไรแบบนี้ แต่ว่าคุณอันนาเนี่ยก็ได้แจ้งเจตจำนงนะคะว่าเอ๊ะเขายื่นเรื่องมาเนี่ยทางพมเนี่ยสองปีแล้วนะ ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเลย เอะอะอะไรเนี่ยคุณก็จะพูดว่ารับเรื่องแล้วรับเรื่องแล้ว แล้วก็หายเงียบเข้ากลีบเมฆไปนะคะ อย่างในเคสเนี้ยก็เหมือนกัน ในหน้างานเนี่ยทางคุณวราวุธเนี่ยก็รับหนังสืออย่างโดยดีเลยนะ อันนี้เรามองออกนะคะว่าอยากจะให้มันจบลงเร็วที่สุด ก็คือรีบๆเอาไอ้สองคนนี้ออกไปจากงาน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวแทนที่ว่าตัวเองนั้นจะเป็นจุดสนใจของงานนะคะ มาเป็นพ่องานเปิดงานวันเด็กหรืออะไรแบบเนี้ย จนมันจะทำให้เรื่องราวเนี่ยมันลุกลามใหญ่โต แล้วตัวคุณวราวุธก็พูดด้วยนะคะว่าเหมือนกับว่า อืม เนี่ยขอให้มันนะจบไปเนี่ย เดี๋ยวขอให้โฟกัสที่งานวันเด็กก่อน คือมันจะเป็นเรื่องราวที่ทุกคนทราบอยู่แล้วอะนะ เหมือนเหมือนที่อันนาเคยพูดแหละว่าพอพอเวลาไปจี้ถึงตัวเนี่ย คุณก็จะหาว่าเขาไปป่วนบ้างนู่นนี่นั่น แต่ว่า นี่ก็จำได้นะว่าไม่เคยอ่านข่าวของอันนาเนี่ยมาหลายครั้งแล้ว ไปยื่นพมจนกระทั่งหมดวาระไปเรียบร้อยแล้วคุณก็ยังไม่ดำเนินการอะไรให้ แล้วก็มีจำได้ว่าเคยตัดสินออกมานะคะว่า อันนาเนี่ยไม่ผิด แต่กลับกลายเป็นว่าอันนาก็เรียกร้องนะคะว่าอ้าวแล้วที่คุณกล่าวหาเราล่ะ ใครจะเยียวยา ก็เนี่ยเราเราถึงได้พูดไงว่าในประเทศไทยเราเนี่ยอะไรมันก็แล้วแต่นะคะ มันจะเป็นระบบกล่าวหา คุณกล่าวหาแล้วทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงมีตราบาปในสังคม ถูกไหมคะ แต่ถึงเวลาคุณลอยตัวแล้วคุณบอกว่าไม่เป็นไรไม่ผิดนะ เราเรายกฟ้องหรือว่าเออข้อกล่าวหานี่มันไม่มีมูล เราถึงได้มีการเปรียบเทียบไงว่าในมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่ก็ใช่ คุณไปยัดคดีให้เขากลายเป็นพวกล้มเจ้านู่นนี่นั่นเสร็จแล้วคุณก็บอกว่าผิดถูกไปว่าที่ศาล เอ้า แล้วเวลาที่เขาเสียเวลาไปล่ะ ขึ้นลงขึ้นศาลสองปีนะคะ กว่าจะเสร็จสิ้นกว่าจะยกฟ้อง อ้าว แต่ชื่อเสียงเขาก็ตราบาปเป็นในสังคมไปเรียบร้อยแล้วว่าเขาเป็นผู้ล้มเจ้า แล้วไม่ถามว่าใครรับผิดชอบ ในเคสนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนาก็ก็เหลืออด ออกฟอร์ดก็นั่นแหละได้กระโดดขึ้นเวทีเลยนะคะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็มาอีรอบเดิมด้วยการที่ว่าพยายามที่จะประนีประนอมต่อหน้าสื่อนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าโหตัวเองนั้น เห็นอกเห็นใจเยาวชน เดี๋ยวเรามาดูข่าวนะอันนี้ต้องขอบคุณทางสื่อประชาไทย เขาบอกว่าอันนาและเพื่อนนะคะ ก็คือคุณออกฟอร์ดเนี่ยแหละได้ทวงถามคุณท็อปวราวุธนะคะ เยียวยาในกรณีที่ถูกตำรวจแล้วก็พม.อุ้มไปควบคุมตัว เดี๋ยวเรามาดูคลิปนิดนึงนะคะ
พี่ลูกครับครับ พี่ลูกครับครับใจยืนหนังสือครับ ขอเวลาหนึ่งนาทีครับ
ครับ อ่ารับทราบ โอเคขอบคุณครับครับ
แค่นี้
ค่ะก็ขออนุญาตยื่นหนังสือกรณีที่ถูกเจ้าหน้าที่พมคุกคามอะค่ะ
รับทราบแล้วครับ
ก็แจ้งแจ้งแจ้งไปหลายรอบแล้วค่ะก็อืม
น้องค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปงานวันเด็กก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวได้คุยกัน
ตามมาสองปีแล้วยังไม่ได้เลยอ่ะ
เมื่อกี้ตามได้คุย
เดี๋ยวคุยงานวันเด็กก่อน
ค่ะค่ะโอเคนะฮัลโหล
เก๋เก๋
เดี๋ยวขนมาอันใหญ่กว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะ บอกเนาะอ่ะ พักผ่อน
อันนาและเพื่อนได้ทวงถามท็อปวราวุธเยียวยากรณีที่ถูกตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่พม.เนี่ยอุ้มไปควบคุมตัวโดยที่ว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายหลังเรื่องนั้นผ่านมาเกือบสองปีแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด เวลาประมาณ แปดนาฬิกานะคะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าที่กระทรวงพม.นะคะอันนาแล้วก็ออกฟอร์ดได้เดินทางเข้าพบวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เพื่อติดตามความคืบหน้าในกรณีที่อันนาแล้วก็เพื่อนของเธอได้มีการร้องเรียนไปยังเศรษฐาทวีสินอ่ะนี่ก็ใช่นะจำได้ใช่ไหมคะว่ามีทั้งไปร้องเรียนที่ อ่าพม.เนี่ยหลายครั้งหลายหนเลยนะแล้วก็ไปเจอกับคุณชลน่านด้วยแล้วก็ไปเจอในงานของเศรษฐาจำได้เลยว่างานนั้นเนี่ยเศรษฐาก็รับไปนะแล้วก็ในงานเนี่ยก็มี หยกด้วยที่ไปในงานดังกล่าวแล้วก็สื่อยังมีการวิพากษ์วิจารณ์เลยว่า เศรษฐานั้นทำหน้าเกลียดหรือเปล่าเพราะว่า ตอนที่รับเอกสารเนี่ยก็คือรับเรื่องจากอันนาตามปกติแต่ว่าพอปลายสายตามาที่หยกนี่คือเหยียดมากเลยนะคะสายตาของเศรษฐาเนี่ยไม่เคยที่จะปกปิด ความรู้สึกของตัวเองได้เลยเขาก็มีความชิงชังออกมาจากสายตา แล้วก็อาจจะทำให้ตัวหยกนั้นก็รู้สึก ก็เขินไม่น้อยนะคะเพราะว่าเขาก็พยายามที่จะ ชู iPad ของเขาอะนะแล้วก็มีเขียนข้อความด้วยใส่เศรษฐาแล้วก็เศรษฐาเดินหนีนะคะแล้วก็สื่อเนี่ยก็ตามที่จะไปถ่ายทำแต่ว่าก็เหมือนกับว่าเขาก็พยายามเดินหนีก็น่าจะเป็นไปได้ว่าเหมือนกับ เขาพยายามที่จะบอกสังคมว่าว่า ในกรณีของอันนาเนี่ยคือรับแต่ในกรณีของหยกเนี่ยกูไม่รับรู้อะไรประมาณนี้เพราะว่า เหมือนสังคมจะตราหน้าหยกนะว่าเป็นเด็กที่ใครๆก็ไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนไม่มีใครจะตอบรับความต้องการของเขาตั้งแต่สมัยของเกียมพัฒน์แล้ว ทีนี้เนี่ยเห็นไหมคะว่าจากวันนั้นที่เศรษฐารับเรื่องไปมันก็เงียบหาย เด็กเขาก็เลยต้องไปร้องเรียนมี่ก็เลยงงไงว่าตกลงผู้มีอำนาจหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการหรือว่าพม.เราไม่รู้ว่าคุณตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนะจนกระทั่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยที่จะมีการไปร้องเรียนนะคะคุณออกฟอร์ดคุณนานาก็จับตามอง การเคลื่อนไหวของพม.หรือว่าการเคลื่อนไหวของคุณท็อปวราวุธเนี่ยแหละมีการ ออกมาออกสื่อนะคะว่าโหจะจัดการอะไรเพื่อเด็กและเยาวชนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ไม่เคยขานรับเลยนะคะเหมือนกับว่าเด็กนักกิจกรรมประชาธิปไตยเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะคะไม่มีใครอยากเข้ามาร่วมด้วยอะไรเลยก็มาดูข่าวกันต่อนะคะบอกว่า เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้านะคะที่เคยได้ร้องเรียนกับเศรษฐาทวีสินไปแล้วก็ บอกว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็พม.เนี่ยควบคุมตัวไปจากร้านแมคโดนัลล์นะคะในวันที่สิบห้าเมษายนในปีหกห้าเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการอ้างว่าเธอไม่สามารถที่จะอยู่ในร้านได้เนื่องจากมีขบวนเสด็จผ่าน แล้วก็ทุกคนก็คงจะจำได้เนอะคือหิ้วอุ้มทั้งแขนขาขึ้นรถตู้ไปเลยนะคะเขาบอกว่าในขณะที่พวกเธอนั้นพยายามเข้ายื่น ต่อวราวุธที่ได้เพิ่งจะเดินทางมาถึงในบริเวณที่จัดงาน วันเด็กนะคะหน้ากระทรวงทางเจ้าหน้าที่หญิงนะคะในชุดเสื้อโปโลขาวนะคะได้เข้ามาขวางกั้นหลายรายเลยทีเดียวแล้วก็ทำให้ออกฟอร์ดนั้นไม่พอใจนะคะตะโกนเรียกวรายุทธนะคะให้มารับหนังสือของเขาทั้งสองคนโดยวราวุธได้รับหนังสือไปแต่ไม่ได้มีการพูดอะไรเพียงแค่บอกกับอันนาว่าขอให้เปิดงานวันเด็กก่อนแล้วก็ขอให้รอแต่หลังจากกิจกรรม เปิดงานวันเด็กแล้วก็ไม่ได้มีการเรียกให้ทั้งสองคนเข้าไปพูดคุยแต่ได้เดินหนีเข้ากระทรวงไปเลยนะคะออกฟอร์ดได้กล่าวว่าเขารู้สึกผิดหวังมากที่ข้อเรียกร้องตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาไม่เคยได้รับการใส่ใจจากกระทรวงพม.เลยทั้งที่ว่าปลัดกระทรวงเองก็รับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วก็มีการรับตำแหน่งมาก่อนที่จะมีกสม.
มีคำวินิจฉัยออกมา แต่คนที่มีอำนาจในการถอดถอนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่พวกเขาถูกกระทำเนี่ยกลับไม่ได้ทำอะไรเลย อีกทั้งยังมีการปรับตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆ เป็นการปล่อยคนผิดให้ลอยนวลต่อไป โดยออกฟอร์ดนะคะกล่าวถึงท่าทีของทางพม.เองที่วันนี้ได้มีการเอาเจ้าหน้าที่จากกองร้อยน้ำหวานนะคะเข้ามาขวาง แล้วก็ตำรวจเนี่ยเข้ามาใน สถานที่จัดงานวันเด็กแม้จะเข้าใจว่าเอามาเพื่อรักษาความปลอดภัย แต่ก็นั่นหมายถึงว่าการเอามาขัดขวาง ไม่ให้เยาวชนเนี่ยเข้าไปยื่นหนังสือกับวราวุธจนกระทั่งต้องปีนขึ้นไปบนแท่นบันไดนะคะ เพื่อที่จะตะโกนเรียกวราวุธให้มารับหนังสือ เห็นไหมคะว่าเยาวชนเนี่ยเขาต้องช่วยเหลือตัวเอง เพราะว่าเขาโดนผู้ผู้มีอำนาจเนี่ยขัดขวาง กันทุกซีนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาศัยความว่องไวด้วยความที่เป็นเด็กอะนะ ปีนป่ายรวดเร็วอยู่แล้วนะ เด็กเขาเอ่อมีความ เขาเรียกว่าลอดไปตามช่องที่เขาสามารถไปได้อยู่แล้ว เขาบอกว่าทั้งที่ว่าเขาเห็นเรา แต่เขาก็เดินหนีเรา เราก็เลยต้องตะโกนสุดเสียงเพื่อให้เขาได้ยินนะคะ นี้ ทางน้องออกฟอร์ดได้กล่าวไว้ ออกฟอร์ดนะคะบอกว่ารู้สึกฝังใจมากเลย กับการที่เจ้าหน้าที่พม.เนี่ยมาขอความเห็นใจ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเด็ก กลัวเด็กในงานเนี่ยจะรู้สึกไม่ปลอดภัย แต่เราก็พยายามที่จะร้องขอความยุติธรรมอยู่แล้ว แต่เขาก็เมินเฉย เขาพยายามปกปิดและลืมไปว่าความรู้สึกไม่ปลอดภัย มันก็เกิดมาจากกระทรวงพม.เองนั่นแหละ เพราะว่าวันที่เกิดเหตุพม.เนี่ยเป็นคนสั่งอุ้มนะเยาวชนทั้งสองคนนี้ อันนากล่าวต่อไปว่าเวลาผ่านมาแล้วสองปีพม.ควรจะเป็นที่แรกที่ทำการสืบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างเป็นกิจจลักษณะ ไม่ใช่พอมายื่นขอให้มีการตรวจสอบคัดค้านการขึ้นตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ แต่ก็สวนกลับมาว่าทำถูกต้องแล้ว ทั้งที่กสม.นั้นยังหยิบเรื่องนี้มาตรวจสอบได้เลย เพราะว่าเป็นเรื่องของเยาวชน และตอนที่เกิดเหตุเธอก็ยังเป็นเยาวชนอยู่ผ่านมาแล้วสองปี จนกระทั่งบัดนี้เนี่ยเข้าไปสู่รั้วมหาวิทยาลัยแล้ว แต่เจ้าหน้าที่พม.ที่มีหน้าที่โดยตรงกลับไม่มีการตรวจสอบอะไรเกิดขึ้นเลย แม้จะยังคงมีความหวัง ที่เรียกว่าอะไร ลมๆแล้งๆดีไหม กับรัฐมนตรีคนนี้นะคะ โดยกล่าวว่าวันเด็กพม.ก็ควรจะต้องฟังเสียงของเด็กที่ถูกคุกคามด้วย ไม่ใช่เด็กที่ตัวเองนั้นอยากจะรับฟังอย่างเดียว ไม่อย่างนั้นเนี่ยการรับฟังมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรเลย แล้วคนที่มาถามว่าแล้วทำไมถึงมาเรียกร้องในวันนี้ เพราะว่าวันเด็กเป็นวันที่เราอยู่ในฐานะที่เราเนี่ยเคยเป็นเด็กที่ถูกคุกคามมาก่อน ควรที่จะเป็นบุคคลที่ออกมาส่งเสียงได้มากที่สุด และถูกรับฟังมากที่สุดในวันนี้นะคะ นี่เป็นสิ่งที่คุณอันนาได้กล่าว แล้วก็บอกว่า การติดตามในเรื่องนี้เนี่ยมันสืบเนื่องมาตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม อันนาเนี่ยได้ไปยื่นเรื่องเยียวยาผู้เสียหายในกรณีที่ถูกเจ้าหน้าที่พม.คุกคาม โดยที่เศรษฐาเนี่ยเป็นคนรับหนังสือเอง นะคะ แต่ว่าก็เงียบหาย อันนาบอกว่านอกจากนั้นเนี่ยในหนังสือที่มีการยื่นถึงเศรษฐาเนี่ยได้มีการอ้างถึงรายงานคำวินิจฉัยของคณะกรรมการเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.ซึ่งมีการระบุว่าการควบคุมตัวอันนาในวันที่ สิบห้า เมษายนนั้นเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักสิทธิและเสรีภาพของเด็ก และไม่เป็นไปตามบัญญัติตามกฎหมายที่มีความเกี่ยวข้องอาทิพรบคุ้มครองเด็ก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก กฎกระทรวงกำหนด เด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดหรือว่าระเบียบคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติว่าด้วยวิธีการคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดในปี ห้าสาม อีกทั้งยังไม่ปรากฏหลักฐานทางด้านพฤติการของเด็กและก็เยาวชนที่ถูกควบคุมตัวว่า มีความเสี่ยงที่จะกระทำความผิดอย่างที่ทางกระทรวงพม.ได้ใช้กล่าวอ้างในวันที่มีการควบคุมตัวของทางคุณอันนาแล้วก็คุณออกฟอร์ด ก็คือการกระทำความผิดยังไม่ได้เกิดเลย แต่เขาสั่งห้ามไม่ให้อันนากับออกฟอร์ดเนี่ยนั่งเล่นหรือว่านั่งรับประทานอาหาร ในร้านแมคโดนัลล์อันนี้คือแปลกมาก ซึ่งอันนาเนี่ยได้อ้างกับเจ้าหน้าที่แล้วว่าเธอมากินข้าวเช้า แล้วเธอก็แสดงแสดงให้เห็นว่ามีอาหารหรือว่ามียาตามที่เธอกำลังจะรับประทาน แต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่บอกไม่ได้ เพราะว่าเธอนั้นอาจจะพุ่งเข้าไปในขบวนเสด็จก็คือคิดเอาเอง เออเอง แล้วก็อุ้มเธอนั้นออกไปจากร้าน ท่ามกลางสายตาประชาชนด้วยซ้ำนะคะนี่คือสิ่งที่มี่คิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่น่าเกลียดมากนะ เป็นการละเมิดสิทธิ์อย่างชนิดที่เรียกว่าภายใต้อำนาจของรัฐอะที่ทำต่อเยาวชนตัวเล็กๆนะคะ แล้วเรื่องก็ผ่านมาเกือบสองปี คุณไม่ได้หือไม่ได้อืออะไรเลย เห็นไหมคะว่าในสิ่งไทม์ไลน์ที่มีไล่เรียงมาให้ฟังเนี่ย มันช่างขัดแย้งกับสิ่งที่วราวุธหรือว่าเจ้าหน้าที่ กองร้อยน้ำหวานเนี่ยได้มาสกัดไว้ว่าโอ๊ยเนี่ยเดี๋ยวเรารับเรื่องให้อย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าน้องเขาก็บอกอยู่ว่าเขารอมาเป็นระยะเวลาเกือบสองปีแล้วอะคุณยังไม่มีคำตอบอะไรที่เหมาะสมให้กับน้องเลยแล้วเราก็งงไงว่าตกลงมีกระทรวงนี้เอาไว้เพื่ออะไร คือแทนที่ว่าคุณจะมาพิทักษ์สิทธิ์ของเด็กแต่ว่าคุณกลับมาคุกคามเยาวชนด้วยตัวของคุณเอง เรางงมากนะคะในประเทศนี้มันมันมันเป็นอะไรกันไปแล้วประเทศไทย ในฐานะของวันเด็กนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของคำขวัญวันเด็กสักนิดหนึ่งนะคะ บอกว่า สิบ คำขวัญจากนักเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองที่ผู้ใหญ่มองว่าเป็นเด็กเปละตะนะคะ เขาบอกเนื่องในวันเด็กแห่งชาติวันนี้ เรามาดูกันนะคะว่าพลอยเบญจมาภรณ์เยาวชนผู้ลี้ภัยซึ่งตอนนี้เนี่ยลี้ภัยเป็นทางการไปอยู่ที่แคนาดาเรียบร้อยแล้ว ก็มาดูนิดหนึ่งนะคะว่าคุณพลอยเนี่ยบอกว่า ความหลากหลายผลิบานเติบโตอย่างสง่างามในประเทศที่คนเท่ากันก็คือ พลอยเนี่ยได้ย้ายไปอยู่ที่แคนาดาแล้วมีคุณภาพที่ดีมากคุณภาพชีวิตนะรวมทั้งคุณเมนูด้วยอันนี้มี่เพิ่งจะทราบนะว่าเขาชื่อพลอย ปกติเนี่ยจะเรียกน้องพลอยมาโดยตลอดนะคะแต่เห็นเขาสะกดว่าพอพานออ่างยอยักษ์นะคะก็กลายเป็นพลอยธรรมดา นะส่วนคุณข้าวนะกิจกรรมอายุสิบหกปีคนนี้ก็เป็นคนที่เคยประกาศ แนวร่วมว่าจะออกมายืนเคียงข้างกับหยกนะแต่สุดท้ายก็เจออำนาจมืด เจอขู่ด้วยการที่ทางสปปสเนี่ยแหละไปแจ้งความนะคะจะดำเนินคดีแล้วทีนี้เราเข้าใจว่าโรงเรียนของข้าวเนี่ย ก็คงจะได้รับการดีลกับทางสปปสนะเพราะว่าต้องยอมรับว่ามันมันก็เสียชื่อเสียงเพราะว่า ข้าวเนี่ยถ้าไม่จำไม่ผิดรู้สึกเขาจะเรียนมาแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขาก็คงไม่อยากคือหมายถึงโรงเรียนนะนะไม่อยากที่จะเป็นเรื่องอะเนาะว่าเด็กนักเรียนของเขาเนี่ยไปมีพฤติกรรมแบบนี้ก็คงจะมีการรอมชอมกันนะนะว่าเออเดี๋ยวเขาจะจัดการเด็กคนนี้เองนะคะแล้วก็ข้าวก็ออกมาบอกตอนหลังด้วยซ้ำว่าหลังจากที่สวปสไปแจ้งความเขาเนี่ยคือเขาก็โดนริบอุปกรณ์สื่อสารโดนสั่งให้ลบโพสต์ทั้งหมดนะคะก็คงจะโดนกดดันจากครอบครัวด้วยนะว่าเออถ้าคุณไม่ยอมเนี่ยเราอาจจะจัดการขั้นเด็ดขาด แล้วพ่อแม่ก็คงจะเข้ามามีอิทธิพลด้วยซึ่งตรงนี้ถามว่าข้าวเขาเคยออกมา พูดในลักษณะที่เหมือนกับเขาไม่เหลือใครไหมเขาก็เคยพูดนะก็คือเหมือนคล้ายๆว่าโดนบังคับจากครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะก็แต่ตอนหลังเขาก็ออกมาแสดงจุดยืนนะนะว่าอืมที่ผ่านมาเขาไม่ได้เต็มใจเขาโดน เอ่อบังคับไม่ว่าจะเป็นจากโรงเรียนนะคะและจากครอบครัวด้วย คำขวัญจากคุณข้าวนะคะบอกว่าเคารพสิทธิประชาธิปไตยสร้างสังคมไทยให้เท่าเทียมใส่ใจสิทธิมนุษยชนไม่ละเลยคนชาติพันธุ์ อืมต่อมานะคะเป็นน้องเอียนะคะคุณเอียตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในวัย วัยรุ่นเต็มที่เนาะน่าจะเกินสิบห้าแล้วก็บอกว่า คำขวัญ จากเอียนะคะบอกว่าเด็กฉลาดต้านนายก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไล่นายกร่วมสร้างชาตินะคะต่อมาชาวทะลุแก๊สนะคะบอกว่ามองโลกอย่างมีความหวังรวมพลังต่อต้านอำนาจเผด็จการไม่กลัวที่จะแตกต่างเพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่เท่าเทียม ต่อมานะคะใบปอเด็กไทยหมดโอกาสถูกผูกขาดให้เชื่อฟังอนาคตไทยจะพังคิดต่างยังต้องติดคุกนะคะ ต่อมาของหยกนะคะบอกว่าเด็กเยาวชนเป็นหนึ่งในฟันเฟืองเฝ้ารอประชาธิปไตยที่รุ่งเรือง รอศาลสถิตยุติธรรมดั่งชื่อเรียกไม่ใช่ศาลรับใช้ใบสั่งดั่งสุนัข ต่อมาก็คือคุณพิงค์ก็เป็นเยาวชนนักกิจกรรมด้วยเช่นกันเคยออกมาเคลื่อนไหวนะคะแต่ช่วงหลังๆก็ไม่ได้เคลื่อนไหวแล้วแหละเขาจะเคลื่อนไหวอยู่ช่วงหนึ่งอะนะที่ตอนนั้นที่ยังมีคุณสายน้ำถูกทำร้ายจำได้ใช่ไหมคะก็คืออยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ออกมา เรียกร้องออกมาโวยวายเช่นกันแต่ว่าหลังจากนั้นก็เงียบหายไป นะคะก็คุณพิงค์บอกว่าความคิดสร้างสรรค์ทำตามความฝันต้องมีความหวังฟังเสียงคนอื่นตระหนักรู้คนเท่ากัน ต่อมาเพนกวินนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ใน ใต้ร่มกาสาวพักนะคะก็คือพระเพนกวินนั่นเอง บอกว่าอย่าเป็นผู้ใหญ่ที่ตัวเองเคยเกลียดนะคะโอ้นี่ชัดเจนมาก ต่อมานะคะก็เป็นคุณแก๊ปจิรภาสซึ่งก็เป็นหนึ่งใน ทะลุแก๊สนะคะก็บอกว่าอย่าขังคนเห็นต่างสร้างกฎหมายที่เป็นธรรมมองคนให้เท่าเทียมเพื่อประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ต่อมานะคะทานตะวัน ทลายนายทุนให้มีกินกระจายที่ดินให้มีใช้คืนเกียรติคืนศักดิ์ศรีให้แก่ไพร่ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไปพร้อมๆกัน อันนี้ก็ขอบคุณทางสื่อประชาไทยนะคะที่เอื้อเฟื้อเนื้อข่าวนะคะก็อันนี้คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดของคุณแอนนาแล้วก็คุณออกฟอร์ด ย้อนกลับไปดูทางคุณออกฟอร์ดนะคะหรือว่าคุณชาญชัยเนี่ยเขาได้โพสต์ไว้เมื่อก่อนปีใหม่นะคะบอกว่า สภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยที่คุณท็อปเนี่ยเขาได้เปิด น่าจะไปเปิดงานในวันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะเนื้อข่าวบอกว่าท็อปวราวุธเนี่ยรัฐมนตรีพม.อนุญาตให้คณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยเข้าพบเพื่อเสนอประเด็นในการขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพคณะบริหารสภาเด็กและก็เยาวชนแห่งประเทศไทย และมติสมัชชาเด็กและเยาวชนแห่งชาติประจำปี หกหก เพื่อเสนอต่อนายกรัฐมนตรีโดยให้ข้อแนะนำในการขับเคลื่อนสภาเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นกิจกรรมดังกล่าวนี้กรมกิจการเด็กและก็เยาวชนได้กำหนดกิจกรรม โครงการพัฒนาศักยภาพคณะบริหารสภาเด็ก บลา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 นะคะ แต่ว่าเราขอไม่อ่านแล้วยาวมาก สรุปแล้วเนี่ยไม่เห็นอ่าทุกคนคงจะได้เห็นเนาะตามภาพเลยที่เขาชื่นมื่นแต่สังเกตไหมว่า เด็กที่เขาใส่ใจด้วยหรือว่าเขาจะอวยหรือว่าจะทำข่าวเนี่ยก็คือจะเป็นเด็กที่เขาสามารถ control ได้หรือว่าไม่ได้มีปากไม่ได้มีเสียงก็คือเป็นไปในทิศทางเดียวกับเขาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กที่อิงกับประชาธิปไตยหรือว่ามาเรียกร้องอะไรเนี่ยเขาจะไม่สนใจนะเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่า แต่ฉากหน้าเนี่ยก็เหมือนว่าเข้าร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยแต่ว่าเด็กที่มีความคิดหรือว่าเสนอแนะหรือว่าออกมาเรียกร้องอะไรเนี่ยเขาจะต้านทุกอย่างเลยสองปีที่ผ่านมาคุณไม่เคยให้คำตอบเขาเลยจนกระทั่งคุณออกฟอร์ดเนี่ยบอกว่าเป็นองค์กรที่เป็นผู้แทนเด็กเหรอไม่ใช่ มันเป็นเพียงแค่เครื่องมือฟอกขาวให้กับรัฐมนตรีที่มีการละเมิดสิทธิเยาวชนแค่นั้นเองนะนี้เห็นด้วยเลยก็ต้องมาติดตามข่าวกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วจะเงียบหายเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอันนาแล้วก็น้องออกฟอร์ดด้วยนะคะก็ขอบคุณเนื้อข่าวจากทางสื่อประชาไทยด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกันแสดงความคิดเห็นช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้าโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ